ครับก็บริษัท กรุงเทพเกียร์รุ่งเรืองแมคคานิกแล้วก็บริษัทแซนเบิร์กนะครับก่อตั้งเมื่อปีพ.ศ. 2553 นะครับบริหารโดยพี่ภาคภูมิขวัญนนท์เดิมครับพี่น้องครับ
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ
ถามว่าผมจำได้ยังไง
จำได้ไงคะ
ผมท่องมา3 อาทิตย์แล้วอ่ะจำไม่ได้ได้ไงนะครับก็เป็นบริษัทที่เขาเรียกว่าเป็นจัดจำหน่ายนะฮะสินค้าส่งกำลังอุตสาหกรรมทุกชนิดเลยนะครับ
โอ้ยแหม
นำเข้าจากไหนรู้ไหมครับจากไหนครับ
นำเข้าจากไหนคะ
จากไต้หวันนะครับ
แน่
ถามว่าผมรู้ได้ไงผมท่องมา3 อาทิตย์แล้ว
โอ้โหเก่งจังเลยค่ะ
นะครับ มี3แบรนด์ด้วยกัน
3แบรนด์ด้วยกันค่ะ
มีอะไรนะเนสเซ่
เนเซ่ค่ะ
นอสแล้วก็แซนเบิร์ก
สินค้าที่จำหน่ายอาทิเช่น
โอ้โหอันนี้ท่องอาขยางเลย
มอเตอร์ไฟ หยอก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 
เดี๋ยวเรื่องของแบรนด์ทั้ง3แบรนด์เนี่ยให้น้องหญิงลีเป็นช่วยอธิบายให้หน่อยว่ามีอะไรบ้าง
ก็มีทั้ง3แบรนด์นะคะเนเซ่นอสแล้วก็แซมเบิร์กด้วยนะคะเนเซ่นี่ก็จะเป็นสินค้าที่จำหน่ายเกี่ยวกับอาทิเช่นมอเตอร์ไฟฟ้านี่พูดผิดไม่ได้นะข้างล่างแล้วจับผิดอย่างเดียวเลยนะ
ครับผม อ๋อ ทำไม อ๋อ
นี่เขาคนในไงเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
คนใน มอเตอร์ไฟฟ้า
เกียร์อะไรนะโอ้เขียนเองอะเนี่ย
อ๋อนี่เขียนเองใช่ไหมครับ
เขียนเอง
<laughs> มอเตอร์ไฟฟ้า
หยอกหยอกเกียร์ขัด เกียร์ทดรอบใช่ไหมคะ เกียร์ทดรอบแล้วก็มอเตอร์เกียร์ปรับรอบด้วยนะคะบริษัทที่2ของเราก็คือนอสนะคะสินค้าที่เช่น
ครับ นอส ครับ
ring blower ด้วยนะคะมอเตอร์เกียร์จาระบีชุดเบรก
ครับผม อ่าฮะ
AC DC หรือว่าเราจะเลือกให้เหมาะกับสินค้าของเราก็ได้
อ่าฮะ
นะคะ ส่วนบริษัทที่3ก็คือบริษัทแซนเบิร์กของเรานะคะแซนเบิร์กกับกรุงเทพเกียร์นี่เป็นในเครือเดียวกัน2บริษัทใช่ไหมคะ
ครับ สองบริษัท ครับ
แซนเบิร์กของเราก็สินค้าก็จะมีอาทิเช่นมอเตอร์เกียร์
อ่าฮะ
ปั๊มน้ำนะคะเกียร์
ครับ
step หรือเกียร์ index นะคะ
โอ้โหที่เอ่ยมาทุกอย่างเนี่ยน่ากินทั้งนั้นเลยอะ
นี่ โอ้ไม่ใช่นี่เป็นอะไร
<laughs> อะไรเหรอ
อะไรค่ะ
ผมก็รู้ว่าชื่ออาหารโถ่เอ้ย
อันนี้เราต้องส่งต่อให้กับบริการหลังการขายด้วย
โอเค มีงานซ่อมด้วย
งานซ่อมด้วย
พี่ตูนงานซ่อมมีอะไรบ้างนะครับ
เป๊ะมาก
งานซ่อมของเรานี่
งานซ่อมก็เป็น งาน overhaul นะครับใช่ไหมฮะก็มี
อ๋อ
overhaul
โอเวอร์ฮอ
เป็นงานมอเตอร์ไฟฟ้านะครับมีมอเตอร์เกียร์ปั๊มน้ำเกียร์ทดแล้วก็เครื่องส่งกำลังอุตสาหกรรมนะครับ
ครับ อ่าฮะ อืม
ตรงนี้ก็บริการกันเต็มที่นะครับมีติดตั้งหรือถอน นะฮะ